การทำงานกันอีกคลิปนะครับจัดเต็มกันไปเลย สำหรับวันนี้นะครับเจ้า L3608SP นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตคือการทำงานนะครับ นี่เรามาดูการทำงานนะครับ ของเจ้า L36 กันต่ออีกคลิปนะครับ มาดูกันนะครับสำหรับดินแข็งๆหนืดๆอย่างนี้นะครับโอ้ ทำงานก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับ มาแล้วปั่นมาแล้วในร่องกลางนะครับ มันเตรียมจะเปิดหน้าใหม่ นี่ การไถที่ไม่เสมอนะครับก็ทำให้ ด้านหน้านะครับ ปูดอย่างนี้นะครับ งานค่อนข้างจะไม่ค่อยสวยนิดนึงนะครับผม ไปแล้วปั่นไปแล้ว มาได้จอบหมุนนะครับ RX 65E นะครับ ตาช้าง นี่ หมุนราคาน่าจะประมาณ 40,000 กว่าบาทแล้วครับตัวนี้จอบหมุนตัวนี้นะครับ ไปโอ้ ทำงานนี่รู้สึกว่า ถูกโฉลกถูกชะตากันจริงๆนะครับสำหรับตัว L36 กับงานนานี่โอ้โห ยอมรับให้เขาเลย โอ้แจ๋วจริงๆ สำหรับพื้นที่งานนานะครับ นี่เราจะซูม FC ดู อึ๊บนี่ โอ้ ฝั่งดินแข็งนะครับ แล้วก็โอ้ต่อหมุนตัวนี้เอาอยู่ครับ ว่างานโอเคเลยละเอียดเลย นี่นะ นี่ครับให้ดูเลยอันนี้ปั่นรอบเดียวนะครับไม่ได้ซ้ำนะครับโอ้ถือว่าโอเคนะครับเนื้องาน แจ๋ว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  นี่ก็จะเป็นการทำนา นะครับคล้ายๆกับโซนอีสานกลางนะครับ ที่นาดินทรายนะครับ โอ้ถ้าจะหาคนมาดำก็โอ้ยากนะครับกว่าจะตกกล้านะครับ ต้องใช้แรงงานใช้ต้องเปลืองอะไรอีกหลายอย่างนะครับ ดูเรามาหว่านอย่างนี้ดีกว่าก็มีโอกาสเสี่ยงไหมเสี่ยงครับแต่ว่า ถ้ามันเกิดมาแล้วตรงไหนไม่ เสมออย่างนี้เราก็สามารถถอนตรงที่มันหนาๆนะครับมา ปักดังแซมได้นะครับ ก็ยังดีกว่าจ้างคนหมดเยอะนะครับ ครับปั่นนาตรงนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นการ พ่นสารเคมีนะครับ ต้องมา คุมวัชพืชนะครับไม่งั้นก็หญ้าเต็มนะครับข้าวไม่เกิดแน่นอน นี่ครับการทำนานะครับ เกษตรกรนะครับ ปั่นนะครับนี่แหละครับ เป็นการไถให้มีร่องกลางนะครับ มันก็จะเป็นร่องอย่างนี้นะครับมันก็ เวลาเราเข้ามาทำงานนะครับก็ จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ก็มีวิธีไถกบอยู่ครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับเดี๋ยวบอกวิธีนะครับโดย หลายอาจารย์นะครับเดี๋ยวก็ present ให้ดูนะครับ ปั่นเร็วไม่ได้ครับปั่นเร็วไม่ได้จะวิ่งชิวๆใส่ เกียร์2เกียร์3ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ดินทรายนะครับ โอ้ถ้าใส่เกียร์2เนี่ยโอ้ตับคอนแน่ๆเลย เราต้องปั่นค่อยๆไปอย่างนี้แหละครับ ทางนี้นะครับเพราะมันเป็นดินเหนียว อัตราค่าจ้างก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณไร่ละ500 บาทนะครับ ในโซนนี้ อันหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะมีงานเยอะนะครับงานก็ไม่ค่อยได้เยอะ มีต่อก็ต้องเอาต่อ เวียงอีกทางหนึ่งนะครับ มันจะทำให้ อุปกรณ์ของรถเสียหายได้นะครับ ทำให้ใบบงใบมีดไอตัวจอบนี่เสียหายได้ ต้องเอาออกมาข้างนอก โอ้ ก็ อันตรายนะครับสำหรับใบมีด เอา ครับนะวันนี้ก็เราก็มาตรงในวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะครับ ก็จะกลางเดือนกันอีกแล้ว คอหวยคอเบอร์ก็ เตรียมตัวครับโอ้ตัวดีตัวเด่นอาจารย์ เยอะแยะนะครับ แต่ว่าใครจะ ดวงดีนะครับ นี่ การทำงานก็ประมาณนี้แหละครับ FC จะเป็นบาง แปลงบางนาเขาก็จะใช้เครื่องหยอดนะครับเหมือนที่เรา ตอนเย็นเมื่อวานนี้ที่เราทำคลิปให้ดูนะครับแปลงนั้นนาแปลงนั้นเขาใช้การหยอดนะครับ เขาไม่ได้ปั่นแบบนี้นะครับ ถือว่าการหยอดนี่จะดีกว่าการปั่นนะครับเพราะว่าเม็ดข้าวจะลงลึกนะครับแล้วก็ ห่างจากปากนกปาก หนูนะครับพวกนี้ จะมาเจาะกินข้าวของเรานะครับทำให้ พวกเมล็ดพันธุ์ของเราเสียหายนะครับข้าวก็ไม่เกิดนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเสี่ยงอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวไหนเกินห่างนี้แล้วก็ เอามาปักแซมปักอะไรซ่อมแซมกันได้นะครับอ่ะ ก็จะมาตามให้ดูเรื่อยๆแหละครับ งานนะครับ ดูข้อเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะครับ ว่าทำนาแบบไหนจะได้ผลผลิตดีไม่ดีหรือยังไงนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูกาลเพาะ หว่านอยู่ครับ เดี๋ยวให้มันเจริญเติบโตขึ้นมากว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะได้มาถ่ายทำให้ FC ดูนะครับ ปั่นมาแล้วปั่นมาแล้ว เสียงเงียบดีมากครับ ก็ท่อสูบท่อซิ่งเอา ต่อไปครับ ไปนิ่มๆเลย เนื้องานก็ประมาณนี้แหละครับ FC โอ้สุดยอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอบคุณนะครับท่านไหนที่ได้กดไลค์กดแชร์มาให้แล้ว กดติดตามนะครับ ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับร่ำๆรวยๆอายุมั่นขวัญยืนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับซื้อหวยซื้อเบอร์ก็ให้ถูกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับตามต่อในคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ